เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยนาวาเอกปฐมทัศน์ปรีชาฤทธิรงค์ หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ ลงพื้นที่การปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สอบถาม นายคุณาสิน ชิมช้า ตัวแทนประชาชนที่ได้รับประโยชน์จากโครงการเกษตรผสมผสาน สนับสนุนโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า ณ บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดหนึ่ง หมู่ เก้า บ้านห้วยเชือก ตำบลท่าใหญ่ อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ
เป็นอาหารทุกอย่างเลย
ดีดีดี เรียกว่าลดต้นทุนนะ
ครับวันไหนไม่
ซื้อหัวอาหาร
วันไหนไปธุระไม่มีเวลาเกี่ยวหญ้าก็เอาแหนแดงไปผสมลำมากินเลย ตรงนั้นก็ไส้เดือนครับก็เลี้ยงไส้เดือนด้วยที่ไปอบรมมาครับผม อบรมมาก็กลับมาทำ
อีกหนึ่งโครงการที่มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนครับ นั่นคือโครงการเกษตรผสมผสาน และที่ผมยืนอยู่นี้นะครับ ด้านหลังผมนี้เป็นโครงการเกษตรผสมผสาน ซึ่งกองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาดำเนินโครงการให้พี่น้องประชาชนครับ อีกสักครู่จะไปสอบถาม ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
นายคุณศิลป์ชิมช้าครับ
ค่ะวันเพ็ญอินกลางค่ะ
ครับ กับผมก่อนได้รับโครงการ จากนปคห้าสิบห้านะครับกับผมแต่ก่อนชีวิตก็ลำบากครับ ครับจาก ไม่มีอะไรจากคนล้มละลายครับ ก็มีหน่วยนปคห้าสิบห้าเกษตรสมบูรณ์ ภาคห้านะครับ ก็ได้นำโครงการมาให้กับผม นะครับระยะเวลาผ่านมาหนึ่งปีที่จากนปคห้าสิบห้าได้สนับสนุนมากับผมตอนนี้ชีวิตดีขึ้นครับ แต่ก่อนแห้งแล้งเดี๋ยวนี้ผมก็สามารถ มีปลา มีเป็ด นะครับแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีน้ำ รดผักส่งขาย ได้ตลอดครับ
ครับอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ในจุดอื่นๆอีกไหม
ก็อยากให้มีครับ อยากให้มี โครงการอื่นกับเกษตรกรครับส่วนกับผมนายคุณศิลป์ชิมช้าก็ขอขอบคุณ นะครับหน่วยพัฒนานปคห้าสิบห้าเกษตรสมบูรณ์ ที่ให้โครงการครับผม
ขอขอบคุณนาวาอากาศเอกคงฉัตรเกศสุวรรณผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบห้าและเจ้าหน้าที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบห้าทุกท่านที่ได้สนับสนุนการทำสกู๊ปข่าวในครั้งนี้ชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่อำนวยการโดยนาวาเอกปฐมทัศน์ปรีชาฤทธิรงค์หัวหน้าสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทีมงานชุดประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่ พันจ่าเอกอาทิตย์นันตา และจ่าเอกสุริยาพันธากูลถ่ายภาพ ผมจ่าสิบเอกพัฒนาพงษ์บัวงาม สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าสองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนารายงานครับ
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน